สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ คุณครูมณธิดา ปวงคำนะคะ เราก็พบกันอีกแล้วนะคะ ยังอยู่ในเรื่องของหน่วยที่สี่วัสดุและสสารนะคะ ตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้วนะคะอ่าครึ่งทางแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่เรื่องที่สองสถานะของสสารนะคะ เป็น ครั้งแรกนะคะ เป็น อี พี แรกที่เราจะพบกันนะ แน่นอนว่าพวกเราจะต้องสงสัยว่าคำว่าสสารนะคะ สสารหมายถึงอะไรแน่นอนนะคะ สสารจากในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ เขาให้นิยามมาว่าเป็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ซึ่งมีตัวตนต้องการที่อยู่และสัมผัส สามารถสัมผัสได้โดยอาจมองหรือ มองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ได้นะคะ เช่นน้ำอากาศดิน นั่นหมายความว่านักเรียนอลองมองไปรอบๆตัวเรานะคะ นักเรียนจะเห็น สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราทั้งหมดทั้งมวลน่ะก็คือสสารนะคะ ก็จะมีตัวตน นะคะ ต้องการที่อยู่เอาไปวางไว้ที่ไหนจะต้องอยู่ที่นั่นนะคะ ต้องการที่อยู่และสัมผัสได้ สามารถสัมผัสได้นะคะ ด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้าของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น จับต้อง ต่างๆนะคะ โดยอาจมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ได้นะคะ เช่นนักเรียนรู้ว่าในอากาศใน ที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้นเป็นอากาศนะคะ หรือนักเรียนรู้ว่าหลังกำแพงมีต้นไม้แบบนี้นะคะ หรือนักเรียนรู้ว่าอ้าวใต้ดินมีน้ำแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือสสารทั้งหมดทั้งมวลเลยเนาะ สสารที่นักเรียนเห็นอยู่นั้นนะคะ ก็มีหลากหลายรูปแบบด้วยกัน เรา เรียกสถานะสสารที่อยู่นั่นน่ะว่าสถานะของสสารนะคะ สถานะของสสาร ซึ่งสถานะของสสารเนี่ยที่นักเรียนเห็นน่ะจะจัดแบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆนะคะ กลุ่มแรกเรียกว่าของแข็ง นะคะ ของแข็ง กลุ่มที่สองเรียกว่าของเหลวนะคะ ของเหลว และกลุ่มที่สามเรียกว่าแก๊สนะคะ แก๊ส โดยทีนี้นะคะ เรามาทำความรู้จักกับสสารที่อยู่ในสถานะของแข็งนะคะ สสารที่อยู่ในสถานะของแข็ง ก็คือเป็นสารที่รูปร่างไม่เปลี่ยนแปลง มีรูปร่างเฉพาะตัว อยู่เนื่องจากอนุภาพในของแข็งเรียงชิดติดกัน และอัดแน่นอย่างมีระเบียบ ไม่มีการเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่ได้ยาก ไม่สามารถทะลุผ่าน และไม่สามารถบีบหรือทำให้เล็กลงได้ เช่น ไม้ หิน เหล็ก ทองคำ ดิน ทราย พลาสติก กระดาษ เป็นต้นนะคะ ทีนี้มาขยายให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ว่าของแข็งเนี่ยโดยสมบัติพื้นฐานเนี่ยจะต้องมีมวล มีมวลนะคะ ต้องการที่อยู่สัมผัสได้นะคะ อันนี้คือสมบัติพื้นฐานของสสารทุกอย่างเลยนักเรียนนะ โดยที่ของแข็งอ่ะรูปร่างจะคงที่เปลี่ยนแปลงได้ยาก นั่นก็คือรูปร่างแบบไหนก็คงอยู่แบบนั้นนะคะนะคะ โดยปริมาตรของมันจะคงที่นะคะ ไม่สามารถบีบให้เล็กลงได้หรือกดให้เล็กลงได้นะคะ ทำอะไรกับมันไม่ได้มันคงอยู่ยืนยงนะอ่ะส่วนอนุภาคนะคะ อนุภาคก็คือเป็นอนุภาคขนาดเล็กที่อยู่ในสสารนั้นๆนะคะ จะเรียงหนาแน่นชิดกันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ดังรูปที่ครูให้นะคะ ก็คือกลมๆกลมๆแทนด้วยอนุภาคของสสารชนิดนั้นก็จะชิดติดกัน ก็คือขยับไม่ได้เลยอะนะคะ ขยับไม่ได้เลยนักเรียน จะบีบจะกดตรงไหนก็คือขยับไม่ได้เลยนะคะ แล้วสสารที่อยู่ในสถานะของของเหลวก็อย่างเช่น ลูกแก้ว ไม้ โต๊ะ กล่องนะคะะคุณครูมีทริคให้นักเรียนจำก็คือของแข็งอะนะคะ จะจับต้องได้นะคะ อะไรก็ตามที่อยู่ในสถานะของแข็งจะจับต้องได้อ่านี่ทริคของนักเรียนนะคะ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ สสารที่อยู่ในสถานะของแข็งนะคะ ก็ก้อนหินเอยก็คืออัดแน่นอยู่ขยับเปลี่ยนรูปร่างไม่ได้เลย น้ำตาลทรายเช่นกันนะคะ แล้วก็น้ำแข็งนั่นเองนี้เรามาดูของเหลวนะคะ ของเหลวเป็นสารลักษณะไหลได้นะคะ มีรูปร่างตามภาชนะที่บรรจุ เนื่องจากอนุภาคในของเหลวอยู่ห่างกันมากกว่าของแข็ง อนุภาคไม่ยึดติดกันสามารถเคลื่อนที่ได้ในระยะสั้นและมีแรงดึงดูดซึ่งกัน เช่นน้ำ น้ำมันพืช น้ำมันดีเซล แอลกอฮอล์ ปรอท เป็นต้นนะคะ จึงเป็นแบบนี้นะคะ ของเหลวแน่นอนสมบัติพื้นฐานก็คือจะต้องมีมวลนะคะ ต้องการที่อยู่สัมผัสได้ แต่รูปร่างของมันจะมีลักษณะไม่แน่นอนเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุนะคะ นักเรียน แล้วผิวหน้าของของเหลวอะค่ะ ผิวหน้าของของเหลวจะต้องอยู่ในแนวราบเสมอนะคะ ไม่ว่าเราจะเอียง อย่างไร ผิวหน้าของของเหลวจะอยู่ในแนวราบเสมอนะคะ โดยปริมาตรของของเหลวน่ะเราคงที่นะคะ สามารถบีบ กดให้เล็กลงได้เล็กน้อยนะคะ ลูกเล็กน้อยนะคะ และอนุภาคของมันเนื่องจากมันจับตัวกันหลวมๆอยู่ห่างกันก็เลยสามารถเคลื่อนที่ได้ เนาะ เคลื่อนที่ได้นะคะ สสารที่อยู่ในสถานะของเหลวก็อย่างเช่นน้ำเปล่าน้ำมันพืชน้ำมันรถดังนั้นของเหลวนะคะครูมีทริคในการจำของน้องก็คือ สสารที่อยู่ในสถานะของเหลวจะไหลได้ อ่านึกนึกภาพนะคะ สสารที่อยู่ในสถานะของเหลวจะไหลได้เนาะนะคะ ก็อาทิเช่นตามรูปนะคะ น้ำมันพืช น้ำมันรถ และน้ำเปล่าเป็นต้นนะคะ ชนิดที่สามนะคะ สสารที่อยู่ในสถานะแก๊สนะคะ มีลักษณะฟุ้งกระจายเต็มภาชนะที่บรรจุนะคะ เนื่องจากอนุภาคในแก๊สอยู่ห่างกันมากนะคะ มีพลังงานในการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว ไปได้ทุกทิศทุกทางเลยนะคะ สามารถทะลุผ่านได้ง่ายและ บีบอัดให้เล็กลงได้ง่ายมากๆเลย ก็เช่นอากาศแก๊สหุงต้มไอน้ำควันจากท่อไอเสียลมหายใจเป็นต้นนะคะ ทีนี้ไปดูกันว่าแล้วเรานำข้อแล้วเรานำ นิยามของแก๊สน่ะมาเรียงมาวิเคราะห์ได้อย่างไร จะวิเคราะห์ได้ดังนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมบัติพื้นฐานแม้แต่กระทั่งสสารที่อยู่ในสถานะแก๊สก็ตามจะต้องมีสมบัติพื้นฐานคือมีมวลนะคะ ต้องการที่อยู่สัมผัสได้นะคะ รูปร่างของแก๊สจะเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุนะคะ อยู่ ภายในภาชนะใดก็จะมีรูปร่างแบบภาชนะนั้น ทีนี้ปริมาตรของแก๊สน่ะจะเปลี่ยนตามภาชนะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันสามารถฟุ้งใช่ไหมคะ ก็สามารถบีบกดให้ปริมาตรลดลงได้นะคะะโดยอนุภาคนักเรียนเห็นจากรูปไหมคะ อนุภาคของแก๊สจะกระจัดกระจายฟุ้งไปทุกทิศทุกทางเลยนะคะ จึงอยู่ห่างกันมากทำให้เคลื่อนที่ได้อิสระ สสารที่อยู่ในสถานะของของแก๊สก็คือ อากาศ ไอน้ำ ควันจากท่อไอเสียเป็นต้นนะคะ ก็มีภาพนะคะสสารที่อยู่ในสถานะแก๊สให้นักเรียนเห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นลมหายใจ ควันรถยนต์ไอน้ำนะคะดังนั้น สถานะแก๊สนะคะคุณครูมีทริคให้นักเรียนจำไว้ว่าสถานะแก๊สจะมีลักษณะฟุ้งกระจายนะคะ ทีนี้นักเรียนก็ทราบสมบัติของสถานะต่างๆไป เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งสามสถานะไม่ว่าจะเป็นของแข็งของเหลวแก๊สนะคะคุณครูก็เลยนำมาทำเป็นตารางให้พวกเราเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกว่าสถานะแต่ละอย่างเนี่ยมีความแตกต่างกันเช่นไรเช่นอันแถวแรกนะคะก็คือหนึ่งของแข็งอาจจะมีรูปร่างไม่เปลี่ยนแปลงในขณะที่ของเหลวจะมีรูปร่างตามภาชนะที่ ใส่นะคะส่วนแก๊สเนี่ยรูปร่างของมันก็คือจะฟุ้งกระจายบรรจุอยู่เต็มภาชนะเลยนะคะก็จะมีรูปร่างเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุไม่ว่าจะมีขนาดใหญ่หรือมีขนาดเล็กนั่นเองนะคะโดยที่มาดูที่ข้อสองต่อนะคะของแข็งจะอยู่กับที่ เนื่องจากอนุภาคอัดกันแน่นก็คือขยับไม่ได้เคลื่อนที่ไม่ได้ในขณะที่ของเหลวจะไหลได้ นะคะไหลได้และแก๊สนะคะจะมีลักษณะฟุ้งกระจายออก เนาะเอาไปดูข้อที่สามนะคะในข้อที่สามเนี่ยลักษณะของสถานะของของแข็งน่ะ จะทะลุผ่านได้ยาก จะทะลุผ่านได้ยากเนื่องว่ามันอัดตัวกันแน่นเลยนะคะในขณะที่ของเหลวก็ทะลุผ่านได้อยู่ นะคะได้อยู่นะคะอ่าอันไหนมีความหนา หนาแน่นมากกว่าอันนั้นก็ทะลุผ่านได้ในขณะที่แก๊สนะคะการทะลุผ่านก็จะง่ายมากเลยนะเอาไหนไปดูข้อที่สี่สิคะข้อที่สี่เป็นอนุ การบีบการบีบอัดให้ปริมาตรของสถานะใดๆนั้นนะคะก็คือของแข็งน่ะจะไม่สามารถบีบให้เล็กลงบีบให้เล็กลงไม่ได้นักเรียนเห็นจากอนุภาคที่คุณครูเอารูปมาให้นักเรียนเห็นเลยใช่ไหมคะมันเรียงชิดติดกันแน่นมากมันจึงไม่สามารถบีบให้เล็กลงได้ละในขณะที่ของเหลวของเหลวนักเรียนมาดูกันก็สามารถบีบอัดให้เล็กลง นะคะเล็กลงได้นิดหน่อย นะคะนิดหน่อยนะคะในขณะที่ นิดหน่อยแต่บางอย่างถ้าเกาะตัวกันแน่นอย่างพวกน้ำเนี่ยก็ไม่สามารถบีบอัดกันได้แบบ นิดหน่อยจริงๆนะนักเรียนเราแทบจะไม่สังเกตเห็นเลยนะคะอ่าในขณะที่ แก๊สนะคะจะสามารถบีบให้เล็กลงได้ง่ายมากๆนะคะอ่านี่ก็คือเป็นลักษณะความแตกต่างของ สสารในสถานะต่างๆกันนั่นเองนะคะ นะคะทีนี้นักเรียนก็นำความรู้ที่คุณครูให้นะคะไป ทบทวนโดยการทำงานตามแบบฝึกหัดที่คุณครูให้นะคะ ก็คือ หนึ่ง กิจกรรมลองทำดูหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะคะ แล้วก็ สอง แบบฝึกพัฒนาการการเรียนรู้ในหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะ ทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ